สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง OverbearingLove 2018 ก่อนจะเข้าไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีเรื่องราวที่เริ่มต้นจากนางเอกของเราหลงทางอยู่กลางป่า เธอกำลังหนีอะไรบางอย่าง และนางเอกก็มายืนหยุดอยู่ริมหน้าผา ไม่นานก็มีมือของผู้ชายคนหนึ่งยื่นมาเพื่อผลักนางเอกตกลงไปที่หน้าผา ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็ยืนหัวเราะใส่เธอ มารู้ตัวอีกทีนางเอกของเราก็นอนอยู่บนเตียง เพราะเธอแค่ฝันร้ายไปเท่านั้น อีกด้านหนึ่ง พระเอกของเรื่องก็กำลังนั่งเครื่องมาที่สโมสรของคนมีระดับที่เมืองจีน เขาเห็นข่าวว่านางเอกของเรากำลังจะแต่งงาน เขาก็ซดกาแฟอึกใหญ่เพื่อคลายเครียด ด้านนางเอกก็นั่งดูไดอารี่ของคนรักเก่า ซึ่งก็คือพระเอกของเรานั่นแหละ ดูไปนางเอกก็ทำหน้ามุ่ยรู้สึกทุกข์ใจที่ถูกคนรักเก่าหักหลังแบบนี้ แต่ว่าอีกใจหนึ่งนะ ก็ยังคงไม่ลืมความอบอุ่นที่เขาเคยทำให้กับเธอ เพราะเขาเคยสัญญากับนางเอกว่าจะแต่งงานกับเธอ เขาแอบวาดรูปของนางเอกลงในไดอารี่ เมื่อนางเอกเปิดดู เธอก็โมโห วิ่งไล่เอาไดอารี่ตีหัวพระเอกเป็นการใหญ่ เพราะว่าพระเอกของเราดันวาดรูปนางเอกเป็นหมูนั่นเอง แต่ความทรงจำนั้นกลับทำให้นางเอกของเราร้องไห้ เพราะเธอยังคงคิดถึงเขาอยู่ ไม่นานแฟนนางเอกก็โทรมา เขาบอกนางเอกว่ากำลังคุยอยู่กับลูกค้า แต่ที่ไหนได้ เขากลับกำลังแอบมีชู้กับสาวคนอื่นอยู่ ส่วนนางเอกก็พยายามลืมๆพระเอกด้วยการทิ้งไดอารี่ของเขาไปซะ พระเอกลงจากเครื่องและเดินทางไปยังสโมสร โดยมีแฟนคนใหม่ของพระเอกติดตามมาด้วย แต่ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะไม่สนใจเธอเลยสักนิด รถคันนั้นขับมายังร้านที่นางเอกกำลังลองชุดแต่งงานอยู่พอดี พระเอกนั้นเห็นนางเอกไปเต็มๆ แต่นางเอกกลับเห็นเขาแค่เพียงแวบเดียวเท่านั้น และคิดว่าตัวเองนั้นตาฝาดไป รถของพระเอกขับมายังสโมสรที่ยิ่งใหญ่อลังการ เจ้าของสโมสรแห่งนี้รีบออกมาต้อนรับท่านประธานอย่างพระเอก เจ้าของสโมสรรู้ว่าที่พระเอกมาที่นี่นั้นก็เพื่อหาทางคืนดีกับนางเอกให้ได้ เขาจึงถามว่าแล้วผู้หญิงที่ตามมานี่ด้วยล่ะจะเอายังไงต่อ เขาหมายถึงแฟนของพระเอก พระเอกจึงบอกไปว่างั้นเรื่องนี้คุณก็ช่วยผมหน่อยก็แล้วกัน เจ้าของสโมสรก็งง เอ้า หางานมาให้เขาอีกแล้ว ณ งานประมูลเครื่องเพชร พระเอกก็มาพร้อมกับแฟน และเธอก็บอกพระเอกว่าขอตัวไปคุยกับเพื่อนหน่อยนะคะ พระเอกก็ยิ้มแยกเขี้ยวบอกว่าได้ แฟนพระเอกเดินมาชนกระเป๋าของนางเอกหล่นลงไปที่พื้นนางเอกก็ได้แต่ทำหน้าไม่พอใจคนอะไรนอกจากจะรวยแล้วยังไม่มีมารยาทอีกนะเธอน่ะ แฟนพระเอกไม่สนใจเดินต่อไปจังหวะนั้นพระเอกที่ยิ้มเห็นฟันกระต่ายก็มองเห็นว่าที่นางเอกมาที่งานนี้เพื่อมาประมูลแหวนแต่งงานจังหวะนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งรองเท้าขัดมันมาเลยเชียวล่ะนางเอกเงยหน้าขึ้นมองผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือแฟนของนางเอกคนปัจจุบันนี่แหละ นางเอกก็เลยยิ้มให้นางเอกรู้สึกว่ามีใครกำลังจ้องมองเธออยู่เธอหันหลังกลับไปมองและเธอก็ต้องตกใจเพราะเขาคนนั้นก็คืออดีตคนรักของนางเอกที่กำลังทำหน้าเข้มจ้องมองนางเอกกับแฟนอยู่ นางเอกตกใจสุดๆจนมือไม้อ่อนทำกระเป๋าหล่นลงพื้นอีกรอบแฟนหนุ่มก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่านางเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะพอดีว่ายังไม่ได้ทานข้าวนะคะจึงมือไม้อ่อนไปหมด แฟนนางเอกก็เชื่อนางเอกซะอย่างนั้นเขาเข้าไปจับมือนางเอกและบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาไปทานข้าวนะซึ่งภาพนั้นมันก็ทำให้พระเอกของเราหัวร้อนกว่าเก่า และแล้วก็ถึงเวลาประมูลแหวนที่นางเอกต้องการแฟนของนางเอกก็ประมูลเพื่อหวังจะนำแหวนนั้นมาเพื่อมั่นนางเอกแต่ว่าพระเอกของเราก็ชิงประมูลไปจนได้ด้วยราคา10 ล้านเล่นเอานางเอกถึงกับหันไปมองแฟนของพระเอกก็ยิ้มหน้าบานเพราะคิดว่าพระเอกประมูลแหวนมาเพื่อมั่นเธอ นางเอกขอตัวลุกไปห้องน้ำเมื่อเดินออกมาพระเอกก็มาดักรอเธออยู่ที่หน้าห้องน้ำพอดีนางเอกบอกให้เขาหลบไปแต่ว่าพระเอกก็จับนางเอกผลักติดไปที่กำแพงนางเอกมองด้วยความโมโหมือของเธอกำหมัดเอาไว้แน่นแต่ว่าตาของเธอกลับแดงและบอกพระเอกไปว่าประธานหลิวคะคุณเลิกยุ่งกับฉันสักทีได้ไหมคะพระเอกเมื่อได้ฟังก็บอกว่าคุณยังจำผมได้เหรอเขายื่นมือไปจับมือของนางเอกแต่ว่านางเอกของเรากลับสะบัดมือของเขาออกพร้อมกับบอกไปว่าถ้าไม่มีอะไรจะพูดเธอจะไปเข้างานละ ด้านพระเอกก็นิ่งบอกเธอไปว่าคุณมีอะไรจะบอกผมหรือเปล่านางเอกก็บอกไปว่าฉันไม่มีอะไรจะบอกคุณนางเอกกำลังจะเดินหนีไปแต่ว่าพระเอกก็ไม่ยอมปล่อยให้เธอไปและยังคงถามนางเอกว่าคุณไม่มีอะไรจะถามผมจริงๆนะหรอนางเอกก็เลยถามเขาไปว่าคุณกลับมาตอนนี้ทำไมพระเอกก็บอกไปว่าผมกลับมาหาคุณนางเอกเมื่อได้ฟังก็นึกขำเพราะเธอเองก็เพิ่งจะเห็นว่าเขาเพิ่งซื้อแหวนมั่นในราคาที่แพงเพื่อไปมั่นแฟนของเขาคนปัจจุบันพูดจบนางเอกก็ออกอาการเศร้าไปพร้อมกับบอกว่าเราทั้งคู่ต่างก็กำลังจะแต่งงานฉันว่าเรามาเจอกันแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะ เมื่อพระเอกได้ฟังก็จับหน้านางเอกให้หันมามองหน้าเขาพร้อมกับบอกว่าอะไรกันเมื่อก่อนเราสองคนเนี่ยสนิทกันมากกว่านี้อีกตอนนี้คุณจะมาหาว่าผมเข้าใกล้คุณไม่ได้มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอพูดจบเขาก็พยายามจะเข้าไปใกล้นางเอกพระเอกยังบอกกับเธออีกว่าผมให้เวลาคุณเข้าใกล้ผม10 วินางเอกก็จะหันไปด่าเพราะว่าเธอไม่ได้อยากอยู่ใกล้เขาเลยด้วยซ้ำซึ่งจังหวะนั้นพระเอกก็ฉวยโอกาสเข้าไปจูบเธอและเขาก็จูบอยู่อย่างนั้นอยู่นาน30 วินาทีด้วยกันจนนางเอกตาค้างสักพักนางเอกก็ผลักเขาออกไปและตบหน้าไปอย่างแรงหนึ่งทียังไม่พอเธอยังด่าเขาไปอีกว่าประธานหลิวสารเลวพระเอกเมื่อได้ฟังก็ไม่สนใจอย่างน้อยเขาก็ได้จูบเธอแล้วล่ะโดนตบแค่เนี้ยเล็กน้อย นางเอกอารมณ์เสียเดินหนีออกไปซึ่งจังหวะนั้นแฟนของพระเอกก็เข้ามาเห็นพอดี และเธอก็ดูจะโกรธมากๆซะด้วย นางเอกกลับมาที่ห้องส่วนแฟนหนุ่มก็ไปเริงรักกับสาวอื่นนางเอกก็คิดถึงพระเอกช่วงเวลาที่พระเอกจูบเธอและเธอยังรู้สึกถึงมันอยู่แต่ว่านางเอกก็นึกถึงเพื่อนรักของเธอที่สมัยก่อนอ้างว่าจะช่วยดูแลพระเอกตอนที่พระเอกไปทำงานเมืองนอกแต่สุดท้ายเมื่อนางเอกโทรไปหาเพื่อนนางเอกกลับบอกว่าเธอนั้นย้ายไปอยู่กับพระเอกเรียบร้อยแล้วซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ทำให้นางเอกช็อกจนต้องเลิกลากับพระเอกไปจนถึงตอนนี้ดังนั้นนางเอกจึงเอาไดอารี่ของพระเอกมาฉีกทิ้งมันซะ ด้านพระเอกก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตเช่นกันตอนที่เพื่อนนางเอกมาหาเขาไม่ได้คิดอะไรและยังฝากบอกกับนางเอกว่าเขากำลังจะกลับไปหาเธอแต่ไม่กี่วันเพื่อนของนางเอกกลับมาบอกว่านางเอกสั่งให้มาบอกว่าไม่ให้พระเอกกลับมาหาเธอแล้วเพราะนางเอกอยากเลิกกับพระเอกซะแล้วด้วยเหตุผลที่ว่าพ่อแม่ของพระเอกไม่ยอมรับในตัวของเธอ ซึ่งเพื่อนนางเอกแต่งเรื่องขึ้นมาเองทั้งนั้นพระเอกเริ่มตาสว่างแล้วส่วนนางเอกก็ยืนร้องไห้อยู่คนเดียวในห้องและแล้วในค่ำคืนนั้นเองเพื่อนนางเอกก็แต่งชุดเจ้าสาวและเข้าไปจูบพระเอกซึ่งนางเอกก็เข้ามาเจอภาพนั้นเข้าพอดีทั้งคู่ต่างก็ยิ้มเยาะเย้ยนางเอกนางเอกโมโหมากๆจนเธอสะดุ้งตื่นรู้สึกตัวอีกทีลูกค้าก็โทรมาเพื่อนัดนางเอกคุยงานนางเอกแต่งตัวลงมาเจอลูกค้าแต่ว่าเธอก็พบว่าพระเอกดันมานั่งทานข้าวอยู่กับแฟนนางเอกก็นึกถึงภาพเหตุการณ์ในอดีตที่เคยรักกันเธอเดินมาเจอลูกค้าและนำแบบงานที่เธอตกแต่งมาเสนอลูกค้าลูกค้าก็บอกกับนางเอกว่านี่เป็นโครงการที่ดีนะแต่ว่าค่าใช้จ่ายคงจะสูงมากนางเอกก็เลยรีบโน้มน้าวใจเป็นการใหญ่จนลูกค้าบอกว่าจะกลับไปหารือกับผู้ถือหุ้นก่อนนางเอกของเราก็น่าเจือนลงไปทันที จังหวะนั้นพระเอกก็นั่งแอบมองดูสิว่านางเอกจะคุยอะไรกับลูกค้าเขาเดินผ่านนางเอกไปส่วนนางเอกก็ปิดหน้าปิดตากลัวว่าเพื่อนจะเห็นเธอแต่ว่าเพื่อนก็รู้แล้วล่ะว่าผู้หญิงคนนี้คือนางเอก ส่วนแฟนนางเอกระหว่างพักผ่อนเขาก็ไม่เว้นจากการหาความสุขกับผู้หญิงอื่น พระเอกวางแผนให้เจ้าของสโมสรนัดนางเอกมาเพื่อคุยธุรกิจ เมื่อนางเอกเข้ามา เธอก็ยิ้มสดใส แต่เมื่อเห็นหน้าพระเอกอยู่ด้วย เธอก็หุบยิ้มทันที พระเอกทำเนียนกล่าวสวัสดีนางเอก และขอนางเอกจับมือ เจ้าของสโมสรบอกว่าพระเอกนี่แหละที่เป็นนักลงทุน และเปิดโอกาสให้ทั้งคู่ได้คุยกันนางเอกก็เซ็งที่ต้องอยู่กับพระเอก2ต่อ2แบบนี้นางเอกรีบขอตัวเพื่อหนีพระเอกเช่นกัน แต่พระเอกก็บอกว่าคุณกลัวผมนักหรอ เท่านั้นแหละนางเอกจึงได้คิด เธอจึงทำใจแข็งยอมคุยกับพระเอกเรื่องงาน พระเอกก็บอกว่ามันทำได้นะ โครงการของคุณน่ะ แต่ว่าคุณน่ะยังเข้าใจผิดอะไรผม พระเอกกำลังหมายถึงเรื่องระหว่างเราสองคนนางเอกเมื่อรู้แบบนี้ก็อารมณ์เสีย เพราะเธอกำลังอยากคุยเรื่องงานเท่านั้น เวลาที่นางเอกโมโหมากๆ เธอก็จะกำหมัดจะชกพระเอกตลอด พระเอกรู้เรื่องนี้จึงเอามือมาจับมือของนางเอก นางเอกก็สะบัดมือของเขาออก และบอกให้พระเอกควบคุมตัวเองให้ได้มั่ง ฉันกำลังจะแต่งงานแล้วนะ พระเอกก็ไม่สนใจ ยังคงยียวนกวนประสาทนางเอกต่อไป จนนางเอกต้องด่าว่าพระเอกเป็นไอ้เฮีย แล้วเธอก็เดินออกไป นางเอกอารมณ์เสียมากที่ถูกลวนลามตลอด เธอเหนื่อยทั้งเรื่องรักและเรื่องงาน จนเธอต้องล้มตัวลงนอน นึกถึงภาพเหตุการณ์ในอดีต นางเอกและเพื่อนได้เจอกับพระเอกครั้งแรก ทั้งสองคนไปนั่งฟังพระเอกบรรยายเรื่องธุรกิจด้วยกัน และนางเอกก็แอบปิ๊งเขาตั้งแต่วันนั้น โดยไม่รู้เลยว่าเพื่อนของเธอก็แอบปิ๊งแอบชอบพระเอกเช่นกัน หลังจากพระเอกบรรยายจบ นางเอกก็ย่องมาแนะนำตัว และนำผลงานของเธอมาให้พระเอกติชม สอนกันไปสอนกันมา ทั้งคู่ก็เริ่มสนิทกัน นางเอกมีความสุข ยิ้มหน้าบานกับความรักครั้งนี้ จนวันหนึ่ง พระเอกมาบอกว่าเขาต้องไปเมืองนอกด้วยเหตุผลทางธุรกิจ นางเอกก็เศร้าไปในทันที บริษัทของพ่อเพื่อนนางเอกก็ดันอยู่เมืองนอกที่เดียวกับพระเอกพอดี ดังนั้นเพื่อนนางเอกจึงขออาสาดูแลเป็นหูเป็นตาดูพระเอกแทนนางเอก ซึ่งนางเอกก็เชื่อ แต่แล้วดูแลกันไปดูแลกันมา เพื่อนนางเอกก็ใส่ร้ายนางเอก และทำให้ทั้งคู่ต้องเลิกกัน วันต่อมาลูกค้าของนางเอกก็บอกว่าหัวหน้าของเธอนั้นสนใจร่วมงานกับนางเอก ซึ่งเมื่อเข้าไปพบกับหัวหน้าก็ดันเป็นพระเอกอย่างไม่น่าเชื่อ พระเอกสิงสถิตอยู่ทุกที่ในที่ที่นางเอกอยู่จริงๆ ซึ่งเมื่อนางเอกเห็นเข้าเธอก็ตกใจ นี่คุณอีกแล้วเหรอ นางเอกยืนยันว่าจะไม่ทำงานกับพระเอกเด็ดขาด นางเอกพูดด่าเขาไม่หยุดและกำลังจะเดินหนีออกไป พระเอกโมโหจึงจับตัวนางเอกให้นั่ง และพูดให้นางเอกตาสว่างว่านางเอกไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นอกจากยอมร่วมมือกับเขา เขาพลิกตัวไปโน้มน้าวนางเอกจากทางข้างหลัง จนนางเอกรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยจะลุกหนีออกไป พระเอกก็จับเธอกดลงไปที่โต๊ะ เขาหวังอยากร่วมมือทางธุรกิจ หรืออยากมีอะไรกับนางเอกกันแน่ นางเอกชักจะสงสัยในเรื่องนี้ เท่านั้นแหละ พระเอกจึงยอมปล่อยเธอ เขาถามว่าทำไมคุณถึงเลิกกับผมเมื่อ4 ปีก่อน ซึ่งเมื่อนางเอกได้ฟังเธอก็โมโหมาก เพราะว่านางเอกคิดว่าเป็นพระเอกที่ไปมีสัมพันธ์กับเพื่อนของเธอ ซึ่งพระเอกมาจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยนอนกับเพื่อนของนางเอกเลยสักครั้ง วันนี้เพื่อนนางเอกทำทีเป็นแม่ไม่สบาย และยืมมือถือของพระเอกไปส่งข้อความหานางเอก พอส่งข้อความบอกเลิกนางเอกแล้ว เพื่อนนางเอกก็แกล้งทำมือถือตกลงน้ำเพื่อไม่ให้นางเอกโทรมาหา ทุกอย่างดำเนินตามแผนของเพื่อนนางเอกทั้งหมด อีกทั้งพ่อพระเอกก่อนจะตายก็ดันบอกพระเอกว่าไม่ให้กลับไปเมืองจีนเพื่อหานางเอก เพราะว่าพ่อคิดว่าทั้งคู่ไม่เหมาะสมกัน พระเอกก็ต้องยอมรับปากพ่อไปแบบนั้น หลังจากนั้นคนชั่วทั้งสองคน ซึ่งก็คือแฟนนางเอกและเพื่อนของนางเอกก็มาร่วมมือกัน หลังจากนั้นพระเอกก็เรียกเพื่อนนางเอกมาถาม เขาบอกว่า4 ปีผ่านมาเราทั้งคู่ไม่ได้นอนด้วยกัน ทำไมคุณถึงไปบอกนางเอกว่าเราสองคนมีอะไรกันแล้ว เพื่อนนางเอกถูกจับได้แบบนี้ก็รีบขอโทษ เธออ้างไปว่าเธอทำทุกอย่างเพื่อพระเอกคนเดียวเท่านั้น เพราะเธอรักพระเอกมาก และเธอก็บีบน้ำตาไปด้วยทำให้พระเอกไม่เอาเรื่องเธอ นางเอกจะมาหาพระเอก เธอก็เจอกับเพื่อนรักเดินสวนออกมา นางเอกไม่สนใจเพื่อนเร็วๆแบบนี้ แต่เพื่อนก็พูดมาคำหนึ่งว่า ฉันได้ยินว่านางเอกกำลังจะแต่งงาน และเธอก็ยังพูดไปเรื่อยอีกว่า ตัวเธอนั้นมั่นกับพระเอกที่อเมริกาเรียบร้อยแล้ว นางเอกก็หันกลับมาทำหน้าเฉยๆว่า เหรอ แล้วยังไงล่ะ ฉันขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยก็แล้วกัน เพื่อนนางเอกได้ฟังก็โมโห สั่งในฐานะคู่มั่นไปว่า ไม่ให้นางเอกมาพบกับพระเอกอีก นางเอกก็เลยสวนกลับไปว่า ถ้าเพื่อนนางเอกและพระเอกรักกันจริง แล้วจะมากลัวเธอทำไมล่ะ เท่านี้เพื่อนของนางเอกก็หงอยไปเลย แฟนนางเอกพานางเอกมากินข้าว เพื่อสานสัมพันธ์รัก เขารู้ว่าช่วงนี้นางเอกเข้าไปยุ่งกับพระเอกตลอด และก็ขู่นางเอกว่าช่วงนี้ให้นางเอกระวังตัวด้วย ถ้ามีข่าวชู้สาวจะไม่เป็นผลดีกับธุรกิจ นางเอกก็แปลกใจว่าเขารู้เรื่องนี้ได้ยังไง นางเอกพยายามห่างๆพระเอก เธอมาจิบกาแฟกับเพื่อนสองคน แต่ว่าเพื่อนก็มองเห็นหนุ่มหล่อคนหนึ่งจากนอกร้าน ซึ่งเมื่อเดินเข้ามาก็กลายเป็นพระเอกอีกแล้วตามเคย นางเอกก็ต้องรีบหลบ นางเอกรู้สึกว่าไม่ว่าจะไปที่ไหน พระเอกก็ตามมาหลอกหลอนเธอไปซะทุกที่ นางเอกมาขึ้นรถเพื่อกลับบ้าน จังหวะนั้นพระเอกก็เดินออกมาจากร้าน นางเอกก็ต้องรีบหลบอย่างไว ซึ่งพอเงยหน้าขึ้นมาพระเอกก็มาอยู่ข้างๆรถนางเอกเรียบร้อยแล้วนางเอกจึงรีบหลบจนหัวไปถูกตาจนเสียงดังแต่ว่าพระเอกก็ไปเรียบร้อยแล้วณงานเลี้ยงนางเอกมายืนหลบอยู่คนเดียวพระเอกก็เบื่อเบื่อก็ดันมายืนหลบผู้คนตรงนี้เช่นกันแต่ก็ไม่ได้คุยกันต่อมาเพื่อนนางเอกนอกจากจะขโมยแฟนนางเอกไปแล้วเธอยังขโมยผลงานของนางเอกอีกด้วยนางเอกเห็นจากทางทีวีก็ตกใจเอาอีกแล้วเหรอนางเอกจึงต้องรีบมาคุยกับพระเอกว่าให้ผลงานกับเพื่อนของเธอไปได้ยังไงเมื่อเปิดประตูออกมาพระเอกก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนางเอกโมโหมากจึงเข้ามาโดยไม่คิดอะไรนางเอกบอกว่าคู่มั่นคุณลอกผลงานของฉันพระเอกก็ไม่ได้พูดอะไรแต่รีบเดินเข้าไปในห้องและถอดเสื้อผ้าออกนางเอกก็ไม่กล้าเดินเข้าไปข้างในเธอยืนอยู่ข้างนอกนางเอกพยายามหาเสื้อผ้ามายื่นให้กับพระเอกพระเอกก็บอกว่าเข้ามาได้แล้วล่ะเพราะพระเอกใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนางเอกเมื่อเข้ามาก็ด่าเขาชุดใหญ่แต่จริงๆแล้วเพื่อนนางเอกไม่ได้รู้มาจากพระเอกแต่เขาคงรู้มาจากแฟนของนางเอกนั่นแหละที่ขายข่าวให้เพื่อนนางเอกในเมื่อนางเอกเข้ามาต่อว่าพระเอกถึงในห้องเธอก็คงไม่ได้ออกไปง่ายๆพระเอกดึงแขนเธอและผลักนางเอกลงไปบนเตียงนางเอกพยายามจะลุกแต่เขาก็กดนางเอกลงไปที่เดิมพระเอกให้นางเอกต่อว่าเขาต่อไปซิแต่ว่านางเอกกลับเงียบพระเอกบอกว่าเขาเพิ่งได้การ์ดแต่งงานของนางเอกวันนี้พระเอกก็อวยพรนางเอกไปว่าคุณไม่ได้แต่งงานหรอกเพราะคนที่จะแต่งกับคุณมีเพียงคนเดียวคือผมเท่านั้นนางเอกเมื่อได้ฟังก็ขอให้เขาปล่อยเธอท่าเดียวแต่ว่าพระเอกก็ไม่สนใจและไม่ยอมปล่อยเขาลงไปจูบนางเอกจนนางเอกนั้นตกใจมากพระเอกบอกกับเธอว่าให้เชื่อใจเขาปัญหาของนางเอกทุกอย่างเขาจะเป็นคนจัดการเอง เพื่อนนางเอกยังคงฉลองผลงานที่เธอขโมยนางเอกมา ส่วนพระเอกที่บอกว่าจะช่วยนางเอกแต่เขากลับต้องเดินทางด่วนไปต่างประเทศนางเอกโมโหนัดเพื่อนออกมาเพื่อเคลียร์ทุกอย่างนางเอกจะฟ้องที่เพื่อนขโมยผลงานของเธอแต่ว่าเพื่อนนางเอกกลับสวนกลับไปว่านางเอกเป็นคนมอบผลงานให้กับพระเอกไปแล้วถ้าจะฟ้องเพื่อนนางเอกก็จะดึงพระเอกเข้ามาติดคุกด้วยกันเธอยิ้มอย่างผู้ชนะแล้วก็เดินจากไปปล่อยให้นางเอกของเรานั่งแค้นใจอยู่คนเดียว นางเอกโทรหาพระเอกเขาก็ไม่รับเธอมาตามหาเขาในที่ทำงานแม่บ้านก็บอกว่าพระเอกไม่อยู่แล้วพระเอกมาทำสัญญาที่อเมริกาสักพักก็มีข่าวที่น่าตกใจวันที่นางเอกไปที่ห้องของพระเอกนั้นมีคนปล่อยคลิปว่านางเอกกำลังจะแต่งงานแอบเข้าหาพระเอกซะอย่างนั้นนางเอกที่รู้เธอก็ทุกข์ใจมากโดนเพื่อนนางเอกใส่ความอีกแล้วนางเอกกลุ้มใจไม่รู้ว่าจะทำยังไงพระเอกก็ไม่อยู่ที่นี่ซะด้วยเธอจะกดโทรหาพระเอกแต่ก็ไม่กล้านางเอกโทรมาหาทนายเพื่อจัดงานแถลงข่าวแต่ทนายก็บอกว่าทุกอย่างได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกังวล ต่อมาก็มีข่าวมาอีกว่าพระเอกและนางเอกนั้นเคยเป็นแฟนกันมาหลายปีแล้ว ส่วนแฟนนางเอกคนปัจจุบันก็เล่นชู้กับนางแบบมาเป็น10 ปี ซึ่งก็ทำให้ญาติผู้ใหญ่ได้รู้ความจริงว่า แฟนนางเอกนั้นเป็นคนไม่ดี ส่วนนางเอกนั้นก็รอพระเอกกลับมาเท่านั้น พระเอกนั่งเครื่องกลับมาแล้วนางเอกก็รีบออกมาหา เธอดีใจมากๆ ส่วนพระเอกก็เก๊กทำหน้าเข้มเหมือนเดิม นางเอกถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ที่พระเอกงอนหน้าบึ้งก็เพราะ เวลามีปัญหานางเอกไม่เคยโทรมาบอกเขา นางเอกก็บอกว่ากลัวว่าพระเอกจะยุ่ง เธอจึงให้เขาทำอะไรเธอก็ได้ 30 วินาทีด้วยกัน เมื่อนางเอกอนุญาต พระเอกก็จับเอวนางเอกเข้ามาใกล้ๆ เขาจับนางเอกพลิกมากอดจากทางข้างหลัง นางเอกบอกว่าไม่กลัวนักข่าวมาถ่ายรูปพวกเราเหรอ พระเอกก็บอกว่าไม่กลัวหรอก พูดถึงรูปนางเอกก็นึกขึ้นมาได้ว่า เธอคิดว่าเพื่อนเธอส่งรูปไปให้นักข่าว แต่พระเอกกลับยิ้ม เป็นเขาเองนี่แหละ ที่หาวิธีมัดใจนางเอก ด้วยการส่งรูปไปให้นักข่าว พระเอกจะได้แต่งงานกับนางเอกยังไงล่ะทำกันขนาดนี้นางเอกของเราก็เขิน พระเอกพานางเอกไปยังที่ที่หนึ่ง เขาซ่อมไดอารี่และคืนมันให้กับนางเอก เมื่อนางเอกเปิดออกมา มันกลับมีแหวนที่พระเอกประมูลมาได้ เขาวางแผนการทั้งหมดเพื่อแต่งงานกับนางเอก นางเอกซึ้งใจไปไหนไม่รอดแล้วล่ะคราวนี้ เธอจึงยอมให้พระเอกสวมแหวนมั่นให้กับเธอ การพบเจอกันในครั้งนี้ทำให้วันนี้ของนางเอกมีความสุขมาก เขาเข้าไปจูบพระเอกอย่างดูดดื่ม ส่วนเพื่อนนางเอกก็ถูกขับออกจากการเป็นสมาชิกผู้รากมากดีที่นี่ ต้องกลับไปเป็นชาวบ้านเหมือนอย่างเก่า ในตอนนี้เธอไม่มีผู้ชายให้เกาะซะแล้ว พระเอกมาทำงานในเช้านี้ เขามาพร้อมกับนางเอก นางเอกก็กลัวนักข่าวมาก แต่ว่าพระเอกของเรากลับเดินออกไป และเปิดประตูให้นางเอกออกมา เพื่อบอกนักข่าวว่าคุณผู้หญิงท่านนี้คือแฟนของเขาตัวจริง พระเอกยังบอกนักข่าวอีกว่า คนในรูปคือเขาและนางเอกตัวจริงทั้งคู่ และเราทั้งสองคนกำลังจะแต่งงานกันในอีกไม่กี่วัน ตามแผนที่พระเอกวางไว้ทุกอย่าง และทั้งคู่ก็ได้อยู่กันอย่างมีความสุข หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ และหากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ และกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ